เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลโวผู้ติดตามของในแพลตฟอร์ม Twitter กันเนาะเนื้อหาก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามมันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska กันเนาะเดี๋ยวจะลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้าทำการตามกันได้เลยอ่ะแล้วเขาได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะและได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาก็อาจจะไม่มีสมาชิกแล้วอยากจะกดสมัครผ่าน Google Gmail ก็ได้สามารถที่ได้กดที่ตรงหน้านี้นะว่าทำการได้สมัครผ่าน Google Gmail กันก็ได้ด้วยเนาะนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วหรือว่าได้ทำการไปแล้วเนาะก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีได้ได้ทำการสมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็เป็นนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าได้เข้าทำการแต่ได้แบบนี้ หรือว่าหากใครที่ได้เข้าไปใช้งานเป็นครั้งแรกอาจจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินอาจจะหมดเพื่อไปทำการยอดอื่นก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าสั่งตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยนะที่หน้าสั่งแต่เติมเงินหากใครที่ไม่มียอดเงิน อ่ะก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แต่แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดเข้าไปในคำว่าช่องทางเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นที่3ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงินหากมีใครที่อยากจะเติมเงินช่องทางไหนและสะดวกช่องทางใดในการเติมเงินใน3ช่องทางนี้ก็ได้สามารถที่จะเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินเพียงเท่านี้ง่ายจะเป็นการเติมเงินกันได้แล้วหรือว่าหากใครที่เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนต่างๆของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะและได้กดย้อนกลับมาก็แล้วที่ส่วนต่างๆของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่สองหมวดหมู่คราวนี้เราก็เลื่อนหาด้วยสองหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดมาเดอร์ของในตัวคลิปเอตัวไม่ใช่เพิ่มยอดมาเดอร์เพิ่มยอดติดตามของในตัวทวิตเตอร์เรากันเนาะก็เลื่อนหาลงมาดูเลยเขาได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยเนาะเราก็กดเลือกกันไป เอาละพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ที่เราต้องการเราก็จะมาเลือกบริการเขาได้เป็นอันเดียวแบบนี้อยู่แล้วเราก็เลือกกันไป เอาละพอเลือกกันไปแล้วแล้วจะหมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้ทีเดียวได้กดกลับมาที่ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของ Twitter เราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เราได้ลิงก์ของตัวโปรไฟล์ Twitter ของเรากันมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์ของ Twitter เราก็ไม่ได้แบบนี้แล้วทีนี้มาใส่จำนวนการเพิ่มมาได้เลยแล้วก็พอได้เสร็จทางนี้แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้เราได้มากดสั่งซื้อกันมาได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะคะของเพิ่มของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้แบบนี้และจากในการสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ แล้วก็คือคำว่าประวัติการซื้อ อ่ะที่ได้กดเข้ามาดูกันแล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกยอดและเรื่องสถานะให้กับเราได้ดูได้แบบนี้เลยก็อย่างว่าเรื่องทำกันไปเมื่อกี้สักครู่ก็เป็นการเพิ่มผู้ติดตามของในแพลตฟอร์มทวิตเตอร์เขาแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คแล้วก็เข้ามาดูกันได้เพื่อเป็นการรอกันก่อนเนาะเดี๋ยวที่ได้เข้าไปเช็คดูว่าออเดอร์ขึ้นมาหรือยังหรือว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้หรือหากท่านผู้ชมคนไหนหรือว่าท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาแชร์หรือว่าได้เข้าทำการออกกันไปแล้วยอดออเดอร์ก็อาจจะไม่ขึ้นหรือว่าไม่ได้ทำการเพราะอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่สุดตรงหน้าต่างตรงนี้ของคำว่าเว็บไซต์ที่คำว่าตั๋ว อ่ะเดี๋ยวได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนตัวตรงหน้านี้แล้วทีนี้หน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็แก้ปัญหาแบบแอดมินกันได้ที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตั๋วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อแล้วก็ข้อความตรงหน้านี้กันไป หัวข้อการเกิดปัญหาแล้วก็ข้อความที่เราอยากจะแจ้งปัญหาติดต่อสอบถามพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทีนี้ก็ส่งตั๋วกันไปทีนี้ง่ายจะเป็นการแจ้งปัญหาติดต่อสอบถามกันได้แล้วถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดข้องอะไรแต่รู้สึกสนใจที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์หรือว่ายังไงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดที่เข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนตรงหน้านี้เราจะมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันได้เราก็จะแนะนำกันได้ง่ายๆเลยได้เข้ามากันแล้วทีนี้จะมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของเรา แล้วก็เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ไปทีนี้ง่ายจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อน หรือก็คนรู้จักสามารถเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายกันได้แล้ว หรือถ้าสำหรับใครที่ได้เข้าไปใช้งานหรือว่าได้ทำการกันไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้อะไรเนาะแล้วได้ส่งไปกันไปอยากจะดูยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ที่ตัวส่วนหน้าต่างของโปรไฟล์เราเนาะว่าตอนนี้ทวิตเตอร์ของเรายอดผู้ติดตามเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไง ก็ลองกลับมาแล้วก็มาดีหน้าจอเช็คกันดูได้เนาะของเธอก็มีแค่ที่11กันเอง แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากได้เริ่มกันไปกันไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของในตัวแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ของเราเขาได้ขึ้นมาถึง 87 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็ขาดไปเท่าไหร่จะครบจำนวน100ที่เราได้สั่งไปกันไปเนาะเดี๋ยวตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นไปเป็น87 เลยเนาะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจ อยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการตามหรือว่ายังไง ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามเขาได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอย่างที่บอกกันไปเลยเนาะแค่ต่อไปกันไปแล้วก็นั่งรอ หรือว่าถ้าสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอกันแล้วยอดก็ไม่ขึ้นหรือว่าเกิดมีปัญหายังไงหรือว่าล่าช้าเกินไป ก็ได้สามารถที่จะไปแก้มาให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้มีกันได้ในส่วนของการติดต่อแอดมินที่อยู่ในส่วนของตัวที่เราได้บอกกันไป หรือว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้หากว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปเนาะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูจนถึงตอนนี้หากว่าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วย แต่ถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบนะ